มารีวิวโปเกมอนใหม่ อันนี้ซื้อใหม่จริงๆนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ซื้อนานแล้ว อันนี้ผมรีวิวไปแล้วนะครับ แล้วที่เป็นก็จะเป็น ไอปูนี่นะครับ กุ้งอะไรไม่รู้ เป็นกุ้งตัวที่สองเป็น เกนาดอสนะครับ เกนาดอส ตัวที่สามเป็นมิวทูครับ ตัวที่สี่เป็นสไตล์นะครับ ของปลอมหมดเลย โอ้ยโทษโทษโทษ อันนี้ลดราคาครับเหลือสิบห้าบาท ขายยี่สิบนะครับ แต่ลดราคาเหลือสิบห้าบาท เป็นดาร์กไลท์นะครับ นี่เป็น เซคัมนะครับ ถ้าวันไหน ถ้าเถียงก็ได้ครับ เขียนเถียงในราคาสิบบาทก็ได้ อันนี้เป็นโกแบทนะครับ เกนาดอสนะครับ ดิสดอนนะครับ คิโมรินะครับ แล้วก็ อะไรไอหมูของซาโตชิอ่ะภาคเก่าอ่ะ แล้วก็ ลาติอาร์ตไม่ก็ลาติออสอะหน้าเหมือนลาติหน้าหรือลาติออส ไอตรงเนี้ยเหมือนลาติอาร์ต วันนี้ก็ ไปแลกกับเพื่อนมานะครับ ก็จะมีเป็นการ์ดอนนะครับ การ์ดอนแล้วอะไรที่แลกกับเพื่อนอีกนะ
แม่ไปไหนหมด
แล้วก็ไอ เลยอะไรอะ ไคโอก้าที่มันขึ้นมาจากน้ำนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย